น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
ครับสาธุครับท่านบุญธิดา สิริโภไคยผู้เดินมรรคในระดับวิชาพระอนาคามีครับเชิญครับอาการในจิตท่านสาธุ
น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ น้อมกราบขอโอกาสเจ้าค่ะ อาการภายในจิตของข้าพเจ้า รอบเมื่อเช้าเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าก็เอ่อเคลียร์พื้นที่เหมือนเดิมเจ้าค่ะ ตั้งแต่เริ่มตื่นนอนเลย ก็จะดับผัสสะกำหนดสมาธิไว้ที่ปลายจมูกเจ้าค่ะ ก็จะ เอ่อระหว่างทำกิจเดินไปเดินมาเปิดบ้านนู่น เอ่อเปิดหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็มีการสำรวมอินทรีย์ดับดับผัสสะ แต่ก็เอ่อมีความเพลินเข้ามาด้วยค่ะ เจ้าก็จะสำรวมอยู่ตลอด ก่อนที่จะเริ่มเข้ามานั่งสมาธิเจ้าค่ะ พอเริ่มเข้ามา เอ่อนั่งสมาธิเจ้าค่ะ ก็ กราบพระองค์สามครั้งแล้วก็ตั้งนาฬิกาแปดสิบนาทีเจ้าค่ะ ก็ เริ่มต้นสำรวมอินทรีย์ก็จะอยู่ที่การดับผัสสะเพียงหนึ่งองค์ธรรมกำหนดไว้ที่ปลายจมูกเจ้าค่ะ ตอนแรกๆเจ้าค่ะ ก็จะมีองค์กามฉันทานิวรณ์ พยาปทานิวรณ์ ถินมิทานิวรณ์ อุทธัจจกุกุจจนิวรณ์ วิจิกิจฉานิวรณ์ องค์นิวรณ์ห้า เขาก็จะแสดงขึ้นมา แต่ว่าจะมีการรู้ตัวแล้วก็เข้าใจว่าคือองค์นิวรณ์ห้า ที่เกิดขึ้น เขาก็จะเอาเรื่องของ อดีต ที่มีให้เอามา ให้เอามาคิด ให้เอามา ให้เห็นว่า ชอบ ให้เห็นว่าไม่ชอบ ให้เป็นเรื่องที่ไม่ถูกใจบ้างอะไรแบบนี้เจ้าค่ะ เขาเจ้าก็ดับผัสสะอย่างเดียวอยู่ที่ปลายจมูกอย่างต่อเนื่องกำหนดไว้แบบนี้เลยเจ้าค่ะ แล้วก็องค์นิวรณ์ห้าก็ก็ เกิดได้ไม่นานเขาก็สงบลงไปเจ้าค่ะ เกิดธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมทั้งหลายให้บริบูรณ์ เกิดองค์วิตกวิจารเจ้าค่ะ องค์วิตกวิจารก็เป็นเรื่องๆข้าพเจ้าก็เห็น แล้วก็มีความเพลิน ไม่ไม่มาก ก็จะเห็นว่าถ้า เกิดขึ้นแล้วเขาก็จะดับด้วยความเร็วยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นต่อเนื่องยิ่งขึ้นด้วยการสำรวมอินทรีย์อยู่ ไม่ไปเพลินไม่ไปไหลตาม องค์วิตกวิจารที่เกิดขึ้นตอนแรกมีเยอะๆแล้วก็ค่อยๆน้อยลงตามลำดับเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าก็สำรวมอยู่ที่ปลายจมูกอยู่แบบนี้ แล้วก็เกิดสภาวะธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลาย ธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมหลายบริบูรณ์ เกิดองค์ เอ่อปิติมารเข้าสิงกายพรหมในรูปแบบขององค์ตัณหาที่คอยกระซิบ แล้วก็จะมีองค์เสียง เสียงดังจากภายนอก ที่เกิดขึ้นข้าพเจ้าก็จะได้ยินเสียงแต่ว่าการสำรวมอยู่ที่ปลายจมูกก็จะไม่ไป ปรุงไม่ไปตามกับเสียงที่เกิดขึ้นข้าพเจ้าก็สำรวมอินทรีย์อยู่แบบนี้องค์ตัณหาที่คอยกระซิบเขาก็ทำได้แค่นิดนิดๆหน่อยๆ ข้าพเจ้าก็จะรู้ทัน แล้วก็ การที่ พอเขาทำอะไรตรงนี้ไม่ได้เขาก็มาทำให้เริ่มมีองค์เวทนาองค์ทุกขเวทนานั่งแล้วก็เริ่มปวด แล้วก็มีองค์ตัณหาที่คอยกระซิบ แสดงข้าพเจ้าก็จะเห็นระบบขององค์ตัณหาที่คอยกระซิบทำงานแบบนี้ข้าพเจ้าก็สำรวมอินทรีย์อยู่ที่ปลายจมูกแล้วก็มีการชาร์จกำลัง อยู่แล้วก็ไม่ไปตามอาการแล้วทีนี้เขาก็หมดเวลากำหนดออกจากสมาธิก็จะมีสภาวะที่ โล่งโปร่งแล้วก็ นั่งสมาธิเสร็จก็มีกำลังในการดับผัสสะต่อในระหว่างวันเจ้าค่ะ น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
อ่าสาธุ นั้นความที่เรา เริ่มที่จะ รู้จักรู้ในความทุกข์ นะครับ รู้จักเข้าใจ ในปฏิจจสมุปบาท ที่เข้าไป เห็นอาการทาง สภาวะของ การทำงานของ จิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้าง เนี่ยจึงทำให้เข้าใจในทุกข์เพิ่มขึ้น แล้วก็เข้าใจใน การเดินทางของปฏิจจสมุปบาท เข้าใจในสภาวะที่เป็นอายตนะ ที่เป็นธาตุ นะครับที่ทำให้เจ็บปวดทรมานต่างๆแล้วก็อาการทั้งสี่ของฌาน นะครับเพราะนั้นก็เกิดจากการเพ่ง ถ้าท่านไม่เพ่งท่านจะไม่มีโอกาสได้รับรู้ นะครับ ในในความทุกข์ที่แท้จริง ที่เขาผุดขึ้นผุดขึ้นใน องค์ของนิวรณ์ห้า เป็นการสร้างทุกข์ทั้งหมดในกรรมเก่า ที่ทำให้ท่านจะต้องผจญในความปวดในความทรมาน ในการที่ทำให้สมาธิเคลื่อนในการที่ นะทำให้สมาธิค่อยๆผุดขึ้นผุดขึ้นผุดขึ้นตัณหาที่คอยกระซิบทำงาน ในความเพลิดเพลินทั้งระบบ เพราะในในสภาวะอย่างเนี้ย ถ้าท่านไม่เดินมรรคให้ถูกต้องตามพุทธวจนะของพระองค์ในพุทธภาษิตที่แท้จริง ท่านจะไม่มีโอกาสได้พบเลย นะครับ นี่ก็ถือว่า กำลังเดินทางเข้าสู่เบื้องต้น นะครับในการที่จะเข้าไปท่ามกลางแล้วก็ เบื้องปลายในที่สุด เขาให้ทำต่อไปนะครับอย่าทอดทิ้งธุระแล้วก็สำคัญมากในระหว่างวัน นั้นกำลังที่ท่านมาทำสมาธิในช่วงเช้าจะได้มาจากกลางวันนะ ระหว่างวันนะ ที่เขาจะมีกำลังแล้วมาขับเคลื่อนเพราะฉะนั้นนั่นก็หมายความว่าถ้าท่านจะไปต่อและมีกำลังสูงขึ้นอีกระหว่างวัน จะต้องมีการดับผัสสะเพิ่มขึ้น ให้ได้มากกว่านี้ นะครับช่วงแรกก็จะเป็นการดับ ไม่มีกำลัง ก็อย่าไปทอดทิ้งธุระให้เพิ่มความเพียรเข้าไปเดี๋ยวก็จะดับมีกำลังจนได้แหละ ตอนนี้ก็เหมือนกับดับลอยหน้าลอยตา นะครับแต่ต่อไปดับต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องอยู่ที่ปลายจมูกอยู่ที่ปลายจมูกอยู่ที่ปลายจมูกนั่นคือการสร้างสัมปชัญญะ นั่นคือการสร้างกำลังของอินทรีย์ห้าพละนะฮะ นั่นคือการสร้างปัญญา นั่นคือไปรู้จัก รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเพราะนั้นในองค์สัญญาเวทนาวิตกก็จะทำให้มีกำลังสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น และจะพบความอัศจรรย์ภายในจิต ของตัวท่านเอง นะ พอเข้าใจไหมแบบนี้
พอเข้าใจเจ้าค่ะน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
อ้าว มีคำถามอะไรไหม
มีเรื่องการเดินมาเจ้าค่ะน้อมกราบขอโอกาสท่านอาจารย์เจ้าค่ะ ค่ะในช่วงรอบของกลางคืนนะคะจะมีแบ่งเป็นสองสองแบบสองสองแบบที่ข้าพเจ้าพบเจ้าค่ะก็จะมี อพอเวลา เข้าไปสู่อาการภายในจิตขององค์ปิติ ในองค์ฌานที่สามเจ้าค่ะก็จะมีช่วงที่ข้าพเจ้า กำหนดสมาธิไว้ที่ปลายจมูกดับผัสสะ ต่อเนื่องต่อเนื่องเลยเจ้าค่ะแล้วพอเวลาจะเกิดองค์ปิติก็คือองค์ที่เขาวูบหลับกลางอากาศเจ้าค่ะพอเขากำลังจะวูบหลับ ข้าพเจ้าร่างกายข้าพเจ้าเขาก็เกร็งเกร็งต้านไว้ก็คือเขาไม่สามารถที่จะวูบหลับได้แต่จะเป็นการ ที่ร่างกายเขาเกร็งขึ้นมาแทนกับอีกอาการหนึ่งก็คือ ข้าพเจ้ากำหนดไว้ที่ปลายจมูกแล้วแล้วถ้าเขาจะเกิด อาการวูบหลับก็ปล่อยให้เขาวูบไปแต่ข้าพเจ้าก็สำรวมไว้ที่ปลายจมูกดับผัสสะมีสัมปชัญญะกลับขึ้นมาก็ดับผัสสะ ชาร์จกำลังอยู่แบบนี้เจ้าค่ะข้าพเจ้าจะสอบถามท่านอาจารย์ว่า ในการเกิดขึ้นขององค์ปิติอาการวูบหลับเจ้าค่ะช่วงที่เขาจะวูบหลับให้ข้าพเจ้าดำเนินการ ต้านไว้หรือว่าดำเนินการปล่อยเขาไปแล้วก็สำรวมแบบนี้เจ้าค่ะน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
คือคือสภาวะนี้เขาต้องเกิดทั้งสองอาการอยู่แล้ว นะครับเพราะเป็นสัญญาเดิม สัญญาเดิมก็จะมีทั้งต่อต้านและมีทั้งมีสัมปชัญญะเข้ามาเมื่อมีกำลังแล้วเขาก็จะไม่แยแสไม่สนใจเองพอไม่แยแสไม่สนใจเขามีกำลังปุ๊บ มารผู้มีบาปก็ทำอะไรไม่ได้มารผู้โดนจิตก็ทำอะไรไม่ได้ มารที่จะเข้ามาสิงกายก็ทำอะไรไม่ได้ ก็เหมือนมาสะกิดผิวเฉยๆ นะครับตรงนี้ผู้เดินมรรคเดี๋ยวก็จะเข้าใจเองเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็ต้องเกิด นะต้องเกิดขึ้นแบบนี้ถ้าไม่เกิดขึ้น ก็แสดงว่ายังไม่ได้ผล เห็นไหมเขาต้องเกิดเมื่อเกิดแล้วเราไม่สนใจทุกอย่างเราก็ทำไปตามปกติเดี๋ยวการต้านก็จะหายไปเอง นะครับเดี๋ยวสภาวะที่จะวูบหลับเขาก็จะหายไปเอง เมื่อท่านมีกำลังเพราะฉะนั้นหายหายที่ไหนหายที่สภาวะจิต สภาวะจิตของผู้เดินมรรค นั่นคือผู้เดินมรรคมีกำลังแข็งแรงเกิดจากอะไรเกิดจากการบำเพ็ญภาวนาของกายสังขารวจีสังขาร เข้ามาสำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์จึงทำให้สภาวะจิตมีกำลัง ถ้าท่านไม่ไปสำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์ ไม่สำรวมกายสังขารวจีสังขาร สภาวะจิตก็ไม่มีกำลังท่านจะเอาแต่จิตอย่างเดียวก็ไม่ได้จะเอาแต่กายสังขารวจีสังขารก็ไม่ได้ทุกทั้งหมดต้องรวมเป็นหนึ่ง แต่จริงอยู่เวลาการปฏิบัติ จะเห็นจะเข้าใจจะทราบจะสัมผัสได้ว่าโอ้นี่เป็นเรื่องของสังขารอันนี้เป็นเรื่องของวาจาอันนี้เป็นเรื่องของจิตแต่สุดท้ายเขาก็รวมเป็นหนึ่งเดียว ถ้าเขาไม่รวมกันไม่สำรวมทั้งหมด ก็ไม่สามารถบรรลุธรรมได้ ใช่ไหมครับแต่นั่นเป็นเส้นทางการเดินทางถามว่าถูกไหมก็ถูกผิดไหมก็ไม่ได้ผิด นะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นการเดินทางการเดินทางจึงต้องข้ามผ่าน ทางทุรุกันดาร ก็คือต้องผ่านเส้นทางอาการทั้งสี่นี่แหละ เพราะนั้นนิวรณ์ห้าจึงต้องเกิดทั้งระบบท่านต้องมีอินทรีย์ไปรู้ทั้งระบบหมายจะมารู้แค่ นิดนิดหน่อยหน่อยคันยุกยิกยุกยิก เกิดภาพหลอนนู่นนี่นั่น ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย จะต้องเกิดทั้งหมด แต่ไม่ได้ให้ไปสังเกตไม่ให้ไปเฝ้าดู ไม่รู้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไปเฝ้าสังเกตเฝ้าดู เพื่อให้รู้ อันนั้นก็สร้างตัวตน ใช่ไหมสร้างตัวตนเอาแล้วจะทำยังไง ก็ท่านก็เดินมาตามครูบาอาจารย์บอกแล้วก็ดับผัสสะไม่แยแสไม่สนใจเขาก็ปล่อยเขา เดี๋ยวเมื่อ สภาวะของผู้เดินมรรคมีกำลัง ก็จะดำเนินการได้เอง เพราะนั้นจึงต้องสงบระงับปณีเป็นธรรมชาติไม่กระเจิดกระสนไม่ทุรนทุรายเพราะเขาต้องเกิด เพราะเขาต้องเป็นอย่างนั้นอ่าแล้วถามว่าอ่าแล้วข้าพเจ้าไปเฝ้าดูหรอ ก็ธรรมชาติของท่าน เป็นสัญญาณของท่านนั่นคือสัญญา ที่เคยเฝ้าเคยจ้องเคยดูเคยตามรู้ ตามเห็นเพราะนั้นตรงเนี้ยเดี๋ยวเขาค่อยๆหายไปเรื่อยๆค่อยๆชำระ ชำระ ชำระ โดยความเป็นจริงตามอริยสัจสี่อริยมรรคไปแล้วถามว่าครูบาทุกทุกพระองค์ที่เดินทางผ่านนี้มีไม่มีเหมือนกันหมดเพียงแต่มันมีมาก มีน้อย มีแล้วสนใจไม่สนใจ เห็นไหมครับ นั้นหลักใหญ่คือท่านต้องดับผัสสะให้ได้เยอะๆระหว่างวันพอดับแล้วท่านจะไปสนใจทำไมก็เขาดับไปแล้วเดี๋ยวเขาต้องเกิดอีก ก็ดับแล้วเดี๋ยวเขาก็ต้องเกิดดับแล้วก็ต้องเกิดอย่างเงี้ยดับอย่างเงี้ย ก็ดับอยู่อย่างนี้เกิดอยู่อย่างเงี้ย จนกระทั่งเขามีกำลังเขาเองพอดับแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจว่าเขาดับหรือยัง เขาจะเกิดอะไรก็เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา แต่เรามีหน้าที่ดับ เห็นไหมครับ นั่นเราจึงมีหน้าที่ดับเท่านั้น อะไรจะเกิดก็เกิดไป นะอะไรจะ มาปะทะมาเกิดในอาการทั้งสี่ก็เกิดของเขาไปเขาก็ต้องเกิดอยู่แล้ว ท่านไม่ต้องทำอะไรเขาก็ต้องมีอาการทั้งสี่ ท่านทำปุ๊บท่านถึงไปรู้อาการทั้งสี่ เห็นไหมทีนี้จะรู้ให้ละเอียดรู้ให้เป็นลำดับรู้ให้ถูกต้องตามอริยสัจสี่อริยมรรคมีแปดของพระองค์ก็ด้วยวิธีนี้เท่านั้น ไม่งั้นจะหลง พอหลงปุ๊บเขาก็บังคับจิตด้วยจิต นะซึ่งเป็นจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างไม่ใช่เป็นจิตด้วยจิตที่เป็นพุทธะ ที่เป็นอริยะเห็นไหมเพราะนั้นจึงบังคับต่างกัน เขาบังคับท่านหรือท่านบังคับเขา ตอนนี้เรากำลังสร้างความเป็นพุทธะ ในสภาวะของ จักสีน้อยๆที่ท่านมีเพื่อไปบังคับเขา ใช่ไหมเพื่อไปข่มเขา เพื่อไปดำเนินการกับเขา เขาก็ต้องต่อต้าน เขาก็ต้องต่อสู้ นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องสร้างทั้งมโนภาพแสงสีเสียงกลิ่น ใช่ไหม เมื่อก่อนนี้ก็มาให้เจ็บให้ปวดให้ทรมานตอนนี้เริ่มหายไปแล้วไง เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น สภาวะเขาก็ต้องทำให้ท่านกลัวท่านเขารู้จุดอ่อนท่านคืออะไรเขาก็ต้องมาให้ท่านกลัวให้สะดุ้งให้หวาดเสียว เพราะฉะนั้นก็จะเข้า สิ่งที่เขาขุดหลุมล่อไว้ เห็นไหมครับ เราก็ไม่กลัว เราก็ไม่กลัวไม่สะดุ้งไม่หวาดเสียวไม่สนใจ ก็เกิดจากอะไรเกิดจากการดับผัสสะมากมากเยอะเยอะ ถึงจะมีเกราะป้องกัน นั่นคืออนุสาสนีปฏิหาร นะครูบาอาจารย์ทุกองค์ก็พูดเหมือนกันหมดเวลาท่านบรรลุท่านพูดเหมือนกันหมดเลยไม่ได้ไปสอนให้พูดหรอก ก็เกิดจากการดับทั้งนั้น แม้ดับผัสสะทั้งนั้น แล้วดับก็เดี๋ยวเขามีกำลังเองเดี๋ยวเขารู้ที่เขาเองแต่ท่านต้องดับ ท่านต้องดับถ้าท่านไม่ดับก็ไม่รู้ ใช่ไหมไม่รู้จุดต่างๆที่เขาสร้าง พอเข้าใจไหมอย่างนี้
พอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
ก็ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรก็ทำต่อไป เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ต้องเกิดขึ้น ครับต้องเกิดขึ้นแน่นอน แต่ถ้าไม่เกิดเป็นเรื่องผิด ก็แสดงว่าอะไร สภาวะในการเดินมรรค ยังไม่รู้เรื่อง อาการต่างๆไม่รู้ไม่เข้าใจ นะครับเมื่อเขามีกำลังปุ๊บเขา จะรู้เอง เขารู้เองเดี๋ยวเขาก็ดำเนินการของเขาผู้เดินมรรคเขาต้องการจะไปบรรลุ เขาไม่ได้มาอยากรอช้าเนาะ เอาแล้วนะมีคำถามอีกไหม
ไม่มีแล้วเจ้าค่ะ น้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
สบายใจหรือยัง
สบายใจแล้วเจ้าค่ะ น้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์เจ้า
อ่ะไปหลังต่อนะสาธุ
น้อมกราบอนุโมทนาสาธุท่านอาจารย์ผู้นำจิตองค์สัทธาธิมุตที่เมตตากล่าวสอนเจ้าค่ะ น้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์น้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ
สาธุครับสาธุ
น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ